หลังจากที่ประกาศขายบ้านที่เขาใหญ่มาได้สักพักหนึ่งครับโทนี่ รากแก่นก็เผยว่าตอนนี้ดีใจมากๆขายออกแล้ว โดยคนที่ซื้อก็ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับคือพี่สาวที่มารับดูแลต่อ ส่วนบ้านของตัวเองตอนนี้ทำได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่ช้าเนี่ยเป็นเพราะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้รับเหมานิดหน่อย ส่วนทริปเกี่ยวกับภรรยาสุดสวย แก้ว จริญญานะครับกลางปีนี้เตรียมตัวไปเที่ยวเบลเยียมกันครับ
เขตในกรุงเทพปะ
นครปฐม
อ๋อนครปฐม
ใช่ครับ
เลือกนอกเขตไปแล้วใช่ป่ะ
ศาลายา
เลือกลง
อืม
อุ้ยแล้วเขาก็จะไปทำกับคนอื่นสิก็
ก็หวังว่าเขาจะจริงๆเวลาไปเที่ยวก็แก้วจะเป็นคน เลือกที่ไปแล้วเราก็ ไปยกกระเป๋าให้เขาเฉยๆเลยครับการเดินทางส่วนมากคือจะเป็นไอเดียของแก้วเป็นหลักเลยครับเราก็เหมือนพอพอเราเมื่อก่อนเราก็จะเที่ยวไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแก้วก็เขาก็จะเป็นคน plan ทุกอย่างเองแล้วก็เหมือนก็เป็นไกด์ไปในตัวด้วยอะไรเงี้ยเราก็เหมือนไปไปเที่ยวกับเขาเลย
จริงๆในปีหนึ่งจะต้องมีทริปกี่ทริปที่เราวางไว้
เราพยายามวางไว้แบบประมาณสองครับประมาณสองทริปหลักๆนะครับ
ที่เหลือของปีนี้เป็นทริปอะไรคะพี่โทบอก
ได้ครับเดี๋ยวจะมีไปเบลเยียม
เห็นบอกว่าขายบ้านได้แล้วข่าวดี
ที่เขาใหญ่
ใช่
ใช่ที่บอก
คือพี่สาวเขาเอาไปผ่อนต่อครับ
อ๋อก็คือ
ใช่
อยู่ในเครือญาติ
อยู่ในเครือเดียวกัน
ใช่ครับ
เดียวกัน
ใช่ก็ให้พี่สาวดูแลต่ออะไรเงี้ยครับกิจการเขาดีช่วงนี้ก็ให้เขาดูแลต่อเราก็ทำบ้านอยู่ที่อีกที่หนึ่ง
เออ เออ เออ
ครับก็เป็นแนวแบบเอ่อ เราอยากจะ มีมีสถานที่ที่เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะคือแบบเดินเดินเข้าไปแล้วก็
ในบ้านเหรอ
คือเหมือนเหมือนเราไปเด็ดมะเขือได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบปลูกปลูกทุกอย่างกินเองเลยครับ
ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
โห จริงๆมันควรจะเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ว่าก็มีมีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยลากยาวมาตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณ
อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ปัญหานี้ดาราหลายคนจะโดนเรื่องการโดนโกงโดนแบบผิดแบบอะไร
ใช่ คือเราเรางงว่าแบบเอ๊ะ ไม่มีไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอคือคือเราก็ปรึกษาทนายว่าเออเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ คือสุดท้ายแล้วเราก็แค่ได้ได้ได้แค่ส่งโนติไปผมขอข้ามไปเลยแล้วเล่าถึงว่าโชคดีมากที่มีคนมาทำต่อแทนแล้วกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ